น้องทีเค Channel ก็ฟังอยู่นะเนี่ย <laughs> น้องทีเค Channel ก็จอดฟังอยู่นะเนี่ย <laughs> ลูกชายมาช่วยแม่ตอนกลางวันวันธรรมดา <laughs> ยุพินบอกไม่เอา <laughs> ไม่เอา <laughs> ขำเหงือกแดงเลย <laughs> ไม่เอาไม่เอา <laughs> น้องยุไม่เอาไม่เอาจ้าไม่เอาจ้า กุหลาบสีชมพูให้กับเจ้าบ้าน น้องยุรู้ว่าเจ้าบ้านชอบสีชมพู เกิดวันอังคารสีชมพูเนาะสีชมพู เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันตอนเย็นประมาณสัก5 โมงเย็นประมาณนั้นแหละ พอน้องแพรกลับไวกลับไว พอน้องแว้นไปเอง รับบ่ได้ <laughs> น้องยูบอกรับบ่ได้ <laughs> ไปไหนแล้วว่าลุงคำหลาไปไหนแล้ว แซวจังในเรื่อง แม่น้ำใหญ่แม่น้ำใหญ่เนี่ย น้องน้องน้องมอมน้องมามัมมามอม มามอม พากันไปเตะบอลสนามหญ้า เทียมสนามหญ้าเทียมหรือเพียบ สนามหญ้าเทียม น้องยุบอกทำงานก่อนค่ะหัวใจกอดกอดโอเคค่ะน้องยุทำงานทำงานค่ะทำงานค่ะ อันนี้อะไรอ่ะน้องตุ้ย ม้าหรือแมว วันนี้น้องแพรไม่อยู่นะช่วยแม่อ่านสติกเกอร์ตัวใหม่ ม้าครับ <laughs> ขอบคุณน้องตุ้ยมากๆขอบคุณน้องตุ้ยมากๆขอบคุณน้องตุ้ยมากๆน้องตุ้ยกับน้องเพชรยังดีเวลาไลฟ์สดอะมีแฟนช่วยมีคนช่วย พอดีน้องมอมบอกว่าพอดีเพื่อนที่ทำสนามบอลให้อ๋อเขาเล่นอ๋อ มาหม่อมมาหม่อม ลุงคำหลาเรียกมอมแมมมอมแมม อุตส่าห์ให้น้องตุ้ยขานชื่อสะกดภาษาอังกฤษให้ เกือบเชื่อลุงคำหลาไปแล้วดีนะน้องยุพินฟังอยู่ <laughs> น้องยุพินบอกจอดฟังทำงานอยู่ น้องบุญยงน้องยุพินได้ยินเสียงได้ยินเสียง เจ้าบ้านขานชื่อก็จำเพื่อนได้หมดเลยอ่ะ น้องตุ้ยบอกว่าอ๋อดี ดีจังครับพี่ 3 โมงเอ้ยบ่ายเพิ่งบ่ายโมง29วันนี้เวลาเดินช้าช้า ทุกวันมีความรู้สึกว่าเวลาเดินไวมากแต่วันนี้ทำไมรู้สึกเวลาเดินช้าช้า บ่ายโมง30เขาบอกว่าอย่าเอาโทรศัพท์หลายๆเครื่องไปดูไลฟ์สด24412อด นิเคหุ้นบ่าย น้องตุ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ มาหม่อมบอกว่าลูกสาวพี่เขาทำทีมบอล แบบสมัครเล่นอ๋อ ทีมบอลแบบสมัครเล่น ขอบคุณน้องตุ้ยมากๆค่ะดัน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 สติกเกอร์รัวๆค่ะ ว้าว ว้าวมากครับว้าวมากครับจากน้องตุ้ยว้าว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  ไอ้ที่ทำวิดีโอไฮไลท์อ่ะพี่ก็เลียนแบบน้องตุ้ยนะเนี่ย เลียนแบบน้องตุ้ยพี่ก็ไปดูคลิปน้องตุ้ยคลิปวิดีโอยาวพี่ก็เอ๊ะทำไมพี่